สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel มาเจอกันกับเล็กอีกแล้วนะคะ ก็คือหัวฟูนิดหน่อยขาวๆนี่ไม่ใช่ผมหงอกนะคะท่านผู้ชมก็คือเล็กไปทาสีมานะ วันนี้เล็กมีข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่ชอบปลูกผักแบบกินเองโดยที่ว่า เวลาเจอแมลงเจอศัตรูพืชรบกวนเนี่ยเราไม่ต้องใช้ยาไล่แมลงแบบเคมีนะคะ สูตรง่ายๆ ที่เล็กจะมาบอกก็คือ สูตรนี้เล็กเรียกว่าน้ำหมัก 7 รสค่ะท่านผู้ชมซึ่งเล็กได้ไปอ่านสมุนไพรต่างๆ ใน 7 รสชาตินี้มีฤทธิ์และคุณสมบัติต่างกันรสต่างๆใน 7 รสมีดังต่อไปนี้นะคะท่านผู้ชม ข้อที่ 1 ก็คือรสเมาเบื่อ ข้อที่ 2 รสเผ็ดร้อน ข้อที่ 3 รสจืด ข้อที่ 4 รสเปรี้ยว ข้อที่ 5 รสขม ข้อที่ 6 รสอะไรคะรสฝาด ข้อที่ 7อันนี้อาจจะไม่ใช่รสหรือเวลาเรากินมันจะมีกลิ่นขึ้นจมูกนั่นคือรสหอมระเหยนั่นเองนะคะท่านผู้ชมซึ่งคุณสมบัติแต่ละรสชาติมันจะต่างกันค่ะ สูตรนี้นะคะท่านผู้ชมจะครอบจักรวาลเลยท่านผู้ชมต้องดูให้จบแล้วก็เอากระดาษและปากกามาจดด้วยนะคะเพราะว่า วิธีการทำและการนำไปใช้การหมักต่างๆอัตราในการใช้เล็กพูดหมดแล้วนะคะในคลิปนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ช่วยจดไว้ไม่งั้นก็แชร์ไว้นะคะท่านผู้ชม เล็กจะบอกว่าคุณประโยชน์ของน้ำหมัก7รสนี้มี3หลักข้อใหญ่ๆที่เราจะได้รับนั่นก็คือ 1 วงจรแมลงได้ด้วยนะคะก็คือเราไล่และป้องกันตัดวงจรชีวิตของแมลง ข้อที่ 2 สามารถล้างสารพิษในดินด้วยค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือสามารถบำรุงดินให้ร่วนซุยได้ด้วย รวมถึงบำรุงต้นไม้ของเราให้งามด้วยนะคะท่านผู้ชม เป็นสูตรดีๆที่ทำได้ง่ายๆจะไม่ง่ายก็คือท่านผู้ชมไม่ทำนั่นเองนะคะ เริ่มหมักเลยเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันนี้เล็กจริงจังนะเนี่ยเล็กมาบอกเล็กมาแบ่งปันคืออยากให้ปลูกผักโดยที่ว่าไร้เคมีแล้วก็กินเองแบ่งญาตินะคะ ได้แบบสบายใจนะคะท่านผู้ชมไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ วันนี้เล็กจะมาพาท่านผู้ชมที่สนใจในการทำเกษตรแบบอินทรีย์ ถ้าใครปลูกผักปลูกพืชนะคะ จะต้องเจอแมลงรบกวนแน่นอนเลย แต่ทีนี้เล็กมีสูตรน้ำหมักที่สามารถไล่แมลงตัดวงจรชีวิตของแมลงนะคะ แล้วยังสามารถบำรุงดินไปด้วยบำรุงพืชด้วยนะคะท่านผู้ชมก็คือ 3 in 1 เลยค่ะ ได้ประโยชน์มากมายหลายอย่างนะคะ แต่สูตรนี้เล็กได้ไปทำการอ่านหนังสือศึกษาค้นคว้ามาก็คือสมุนไพรต่างๆ ที่เล็กได้นำมาเนี่ย ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 7 รสชาติ 7 รสนะคะท่านผู้ชม เล็กเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า น้ำหมัก7รสแต่ทีนี้สมุนไพรต่างๆที่เลือกมาก็มีคุณสมบัติต่างกันแล้วเล็กจะเอามาหมักในสูตรของเล็กเองนะคะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าพืชสมุนไพรที่เลือกมา7รสมีอะไรบ้างในการมาทำน้ำหมักนะคะไปดูกันเลยค่ะ รสที่1ก็คือ รสเมาเบื่อรสเมาเบื่อเนี่ยจะป้องกันแมลงจำพวกหนอนเพลี้ย สำหรับวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการหมักเดี๋ยวเล็กจะพยายามพูดช้าๆชัดเจนให้เข้าใจง่ายนะคะใครมีปากกาก็จดไว้เลยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าอาจจะไม่ได้ทำเลยทันทีนะคะวัตถุดิบที่ใช้หมัก รสเมาเบื่อคือ หางไหลสบู่ดำ ฝักคูณใบน้อยหน่าเป็นต้นนะคะ ส่วนวันนี้เล็กได้มาก็คือเป็นฝักคูณคือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ทีนี้รสที่2รสเผ็ดร้อน รสเผ็ดร้อนจะช่วยป้องกันเพี้ยไฟเพี้ยอ่อน ตระกูลเพลี้ยต่างๆนะคะ นั่นก็คือสมุนไพรที่เราเลือกมาก็คือมีพริกขิงข่าดีปลีเป็นต้นสำหรับวันนี้ เล็กเลือกใช้นี่เลยค่ะท่านผู้ชมเป็นพริกแกง ที่มีอยู่อันนี้ก็คือหมดอายุแล้วสามารถใช้ได้นะคะในพริกแกงมันจะมีทั้งข่าตะไคร้ขิงต่างๆนะถ้าใครไม่เลือกพริกมาก็เลือกแบบพริกแกงเหมือนเล็กก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะพริกแห้งใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะขอให้มีรสเผ็ดนะคะ 3. รสจืด รสจืดล้างพิษในดินค่ะท่านผู้ชมล้างพิษในดินบำรุงดินให้ร่วนซุยนะคะ วัตถุดิบ สมุนไพรที่นำมาทำที่มีรสจืดคือจอกแหนจอกแหนที่มีอยู่ในห้วยหนองคลองบึงนะคะจอกแหนต้นกกต้นกกที่เขาเอามา
มาทอเสื่อนะคะ
ตำเสื่อนะคะ ผักบุ้งผักบุ้งก็มีรสจืดผักบุ้งไม่ใช้เฉพาะยอดนะคะท่านผู้ชมใช้ทั้งต้นดึงมาเลยนะคะผักบุ้งหาได้ที่ตลาดนะคะง่ายๆสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลเนาะ ต่อมาก็คือรางจืด รางจืดก็มีรสจืดอันนี้ล้างพิษในดินบำรุงดินให้ร่วนซุยนะคะสำหรับเล็กก็คือปลูกไว้ที่บ้านเยอะเลยนะคะรางจืดจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมใบแบบนี้นะ ก็เลือกมาทั้งก้านเลยนะคะทั้งก้านทั้งใบนะ ต่อมา 4 รสที่ 4 คือรสเปรี้ยวนะคะท่านผู้ชมรสเปรี้ยวจะ ป้องกันแมลงค่ะรสเปรี้ยวป้องกันแมลงนะคะ หมักโดยใช้วัตถุดิบที่มีรสเปรี้ยวนั่นก็คือ มะนาว เปลือกส้ม มะขามกระเจี๊ยบค่ะ ทีนี้วันนี้เล็กจะเลือกใช้อยู่2อย่าง ก็คืออันนี้ส้ม เปลือกส้มนะคะ ก็คือกินหมดก่อนแล้วจะเอาเปลือกส้มลง อย่าทิ้งนะคะ ต่อไปอย่าทิ้งนะ และอีกอย่างหนึ่งที่เล็กเลือกมาก็คือมะขามค่ะ เล็กจะใช้2อย่าง คือวัตถุดิบที่เล็กบอกมาก็คือในน้ำหมักนะคะ เราจะใช้2อย่าง3อย่างหรือ1อย่างก็ได้นะคะ แต่ขอให้มีทุกรสก็คือ7รสนั่นเอง นี่ก็คือมะขามเปียกที่แกะ มาแล้วเรียบร้อย ต่อไปค่ะ รสที่5คือรสฝาด รสฝาดจะช่วยป้องกันเชื้อรา นะคะ ป้องกันเชื้อราต่างๆ เชื้อราที่ไม่ดีที่มารบกวนพวกพริกพืชผักต่างๆของเรานะคะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ หมากสุก ลูกหมากนะคะ หมากสุก เปลือกมังคุด เปลือกต้นแค และสมุนไพรอื่นๆที่มีรสฝาดทุกชนิดนะคะ ท่านผู้ชมถ้าใครรู้ว่าอันไหนมีรสฝาดก็นำมาใช้หมักได้เลยค่ะ ทวนนะคะ หมากสุก เปลือกมังคุด เปลือกต้นแค และสมุนไพรที่มีรสฝาดทุกชนิดนะคะ วันนี้เล็กยังไม่ได้ไปแบบขูดถากเอาเปลือกต้นแคนะคะ แต่ว่าเล็กมีเปลือกมังคุดเยอะเลยนะคะ ก็เก็บไว้ทำน้ำหมักได้เลย นี่คือรสฝาดนะคะ ท่านผู้ชม รสต่อมาคือรสที่6แล้วนะคะ รสขม รสขมจะช่วยป้องกันแบคทีเรียค่ะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืชสมุนไพรที่มีรสขมมีดังต่อไปนี้ค่ะ บอระเพ็ด ฟ้าทลายโจร เสลดพังพร ใบขี้เหล็ก และอื่นๆที่มีรสขมค่ะ สำหรับเลขวันนี้จะได้บอระเพ็ดนะคะ ท่านผู้ชม นะอันนี้ก็คือรสขมนะคะ ตัวนี้ป้องกันแบคทีเรียเนาะ พูดไปแล้วต่อมารสสุดท้ายค่ะ รสสุดท้ายก็คือ รสหอมระเหยหรือมีกลิ่นหอมนั่นเอง ตัวหอมระเหยเนี่ยแมลงจะไม่ค่อยชอบนะคะ อย่างเช่นพวกตะไคร้หอมแมลงจะไม่ไปรบกวนเลยค่ะท่านผู้ชมพวกสาบเสือนะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันแมลงค่ะ เช่น พวกหนอนผีเสื้อต่างๆหนอนผีเสื้อนี่จะเจอสำหรับคนที่ปลูกชวนชมนะคะนี่ก็เจอเหมือนกันก็คือผีเสื้อจะมาไข่แล้วเป็นหนอนตัวใหญ่ๆอะค่ะเขียวๆแล้วก็ออกมาเป็นผีเสื้อตัวใหญ่มันจะมากินใบของชวนชมเรานะคะ
กลายเป็นหนอนผีเสื้อนะคะ ก็คือ
ใครปลูกก็คงจะเจอเนาะป้องกันแมลง เช่นหนอนผีเสื้อนะคะ แล้วก็ สมุนไพรที่ ใช้ในการหมักป้องกันแมลงในครั้งนี้คือตะไคร้หอมค่ะ มะกรูดสาบเสือกระเพราโหระพาหาได้ง่ายๆแน่นอนนะคะ ในตลาดเนาะท่านผู้ชมหามานะคะ อันนี้คือรสที่7แล้วนะคะสำหรับเล็กจะใช้อยู่2ตัว เลยหอมระเหยนะคะ ก็คือนี่เลยไปตัดมาเมื่อกี้นี่เองได้ นี่ค่ะ ลูกมะกรูดมาด้วยนะ มะกรูดลูกเล็กนี่จะหอมแล้วก็มะกรูดต้นนี้จะมีกลิ่นหอมกว่ามะกรูดที่แบบว่าเป็นลูกใหญ่ๆนะคะนี่มันจะคล้ายมะนาวแต่จริงๆมันเป็นมะกรูดนะคะท่านผู้ชมจะกลมๆนะส่วนลูกใหญ่ๆหยักๆที่เป็นตะปุ่มตะป่ำเยอะๆลูกใหญ่จะไม่หอมเท่านี้นะคะคือเวลาทำกับข้าวจะใช้ตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งหอมระเหยที่เล็กใช้ก็คือ นี่ค่ะเดี๋ยวพาเดินมาดูทางนี้เลย ก็คือตะไคร้หอมตะไคร้หอมนะคะไม่ใช่ตะไคร้แบบทำแกงธรรมดานะท่านผู้ชมก็คือตะไคร้หอมมันจะมีก้านสี น้ำตาลหรือออกม่วงๆแบบนี้นะคะ นี่ก็คือ สมุนไพร7รสค่ะ ที่เราจะนำไปทำน้ำหมักนะคะทีนี้พอเรารวมได้7รสแล้วขอบอกอีกนิดนึงว่าถ้าใครยังหาไม่ครบนะคะก็ หมักประมาณ 4-5 อย่างก่อนแล้วพอ รวบรวมมาได้แล้วเราค่อยเอามาเติมได้ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นสูตรที่ทำแบบง่ายๆสบายๆนะคะทีนี้วัตถุดิบในการหมักมีอะไรบ้าง ก็คือ1นี่ค่ะขาดไม่ได้ก็คือนมเปรี้ยว จะเป็นนมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้แบบไหนก็ได้นะคะแล้วขอให้มีคำว่า มีจุลินทรีย์มีชีวิตนะคะที่เขียนไว้อันนี้ก็คือเราจะใช้จุลินทรีย์ในการหมักด้วยนะคะ1นมเปรี้ยว1ขวด2นี่ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะธรรมชาติหรือน้ำตาลทรายแดงนะวันนี้เล็กจะใช้น้ำตาลธรรมชาติที่ ใช้ทำกับข้าวนะคะ1กิโลกรัม อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ในการหมักก็คือแป้งข้าวหมากค่ะท่านผู้ชมถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ซึ่งการใช้น้ำตาลในการหมักก็เป็นเหมือนกันแต่ถ้ามีมันจะเป็นเร็วขึ้นนะคะตัวนี้ก็คือ ลูกแป้งข้าวหมากนี่คือวัตถุดิบในการทำต่อไปเดี๋ยวเล็กจะขอไปสับทุกอย่างให้เล็กพอประมาณนะคะท่านผู้ชมแล้วจะพาไปทำค่ะว่าทำยังไงเดี๋ยวไปสับก่อนนะคะแล้วมาเจอกันนะคะ ท่านผู้ชมคะทีนี้มาถึงขั้นตอนในการทำจะเห็นได้ว่าเล็กเวลาเราทำนะคะต้องมีถังที่ใช้หมักมีฝาปิดเรียบร้อยนะคะแล้วก็ถังที่ใช้ประมาณ10ลิตรใช้น้ำ10ลิตรนะคะท่านผู้ชมแต่เราสามารถนำมาเติมทีหลังได้นะก็อย่าเพิ่งใช้น้ำแบบจนล้นนะคะเพราะว่าเราต้องใช้วัตถุดิบลงไป นะคะอันนี้ก็คือที่เห็นเนี่ยเป็นน้ำซาวข้าวนะคะท่านผู้ชมที่เล็กเก็บไว้ นะทีนี้ก็จะเอามาทำน้ำหมักตัวนี้คือน้ำซาวข้าวเนี่ยมันจะช่วยบำรุงต้นไม้ไปในตัวบำรุงดินด้วยค่ะมันจะได้หลายอย่างในสูตรสูตรเดียวเลยนะคะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรก ที่จะทำสดๆให้ดูเลยนะคะก็คือ เทน้ำตาลทรายลงก่อนค่ะ1กิโล จากนั้นก็ใช้ไม้พาย คนนะคะ ให้น้ำตาลละลาย โอเคเดี๋ยวเล็กไปคนให้ละลายก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลแล้วต่อไปก็นมเปรี้ยวค่ะ1 ขวด จากนั้นก็ใส่ นี่ค่ะลูกแป้งข้าวหมาก เดี๋ยวเล็กเอาน้ำ มาใส่ก่อนนะ ก็น้ำซาวข้าวเหมือนเดิมนะคะ ใส่ลงไป1 ก้อน นะคะ จากนั้นก็คน ให้นมเปรี้ยวกับลูกแป้งข้าวหมากเข้ากันกับน้ำตาลและน้ำซาวข้าวนะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่นี่ห้ามลืมเด็ดขาดนี่คือจุลินทรีย์ตั้งต้นค่ะท่านผู้ชมจุลินทรีย์ตั้งต้นจะแทนพอด2ถ้าใครไม่มีก็ให้ใช้พอด2ขอได้ที่กรมพัฒนาที่ดินนะคะ1 ซองนะ ถ้าใครแบบไม่สะดวกก็ทำจุลินทรีย์ ตั้งต้นหรือจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวนะคะตัวนี้จะมีฮอร์โมนมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เกิดจากธรรมชาติด้วยค่ะท่านผู้ชม ตวงใส่นมเปรี้ยวลงไป1 ขวดนะ ตัวนี้จะช่วยย่นระยะเวลาในการหมักให้เป็นเร็วขึ้นค่ะนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มฮอร์โมนต่างๆบำรุงพืช บำรุงดินไปในตัวด้วยดีจริงๆนะคะทีนี้ทั้งหมดที่ใส่ลงไปคนอีกนิดหน่อยจากนั้นเราก็ ใส่มะขามเปียกค่ะ อันนี้คือสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยว เลือกใส่ได้ตามใจชอบวัตถุดิบที่เลือกมาสมุนไพรต่างๆน้ำหนักที่ใส่อัตราที่แน่นอนคืออย่าต่ำกว่า3 กิโลกรัมนะคะท่านผู้ชมถ้าใครแบบ ยังมีไม่ครบอย่างที่เลขบอกก็คือเอามาใส่ทีหลังได้นะ อย่างต่ำๆ3 กิโลกรัมนะคะเพราะว่า ทำทั้งทีก็ให้ใช้ได้แบบ ปริมาณที่เยอะเลยนะคะท่านผู้ชมบำรุงดินด้วยไง เล็กจะใส่ประมาณนี้นะคะมะขามเปียกเล็กมีเยอะจากนั้นก็จะใส่ จะทำให้ดูสดๆเลยนะคะเล็กยังไม่ได้ใส่ตัวนี้นะก็คือรสเผ็ดนั่นเองมีขิงค่ะตะไคร้ในนี้นะคะตะไคร้ในนี้นะคะก็คือพริกแกงนั่นเอง จับฉีกเลย นี่ รสเผ็ดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราให้คนพร้อมกันนะคะจากนั้นก็เป็นสมุนไพรทั้งหมดอีก6รสนะคะเล็กจะเทลงเลยก็คือใส่ในถังมาแล้วเรียบร้อย นะคะ โอ้เยอะเลย เมื่อกี้ก็คือจะเห็นเปลือกส้มนะคะ แต่ว่า ส้มก็คือใส่เป็นกิโลนะคะท่านผู้ชมแต่คือเล็กจะมาใส่ทีหลังนะคือยังกินไม่หมดนะคะก็มาเติมทีหลังได้ก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวใช้ไม้คนนี่ค่ะ เป็นน้ำหมัก7รสนะคะสูตรประสิทธิภาพสูง ทำน้ำหมักตัวนี้ครอบคลุมจักรวาลเลยนะคะท่านผู้ชมในเรื่องของการตัดวงจรชีวิตของแมลงก็คือจะป้องกันไว้ก่อนนะ ได้ทั้งบำรุงดินบำรุงพืชแล้วก็ได้ทั้งไล่แมลงด้วยค่ะสำหรับคนที่ต้องการปลูกผักกินเองแบบไร้เคมีนะคะเราสามารถ หาของที่มีอยู่ในครัว มาทำเองได้นี่คือบอระเพ็ดแล้วก็ฝักคูณ นะคะ ได้ทั้งหมดแล้ว ครบแล้วก็จะเหลือแค่เปลือกส้มนะคะที่เล็กจะเอามาเติมอีกนะ นี่คือวิธีการทำที่ง่ายมากไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่อยากบอกก็คือ มีคนถามแน่นอนคือหมักไว้ นานแค่ไหนนะคะ ให้ดีที่สุดคือ90วันค่ะท่านผู้ชม ไม่ยากค่ะง่ายๆแต่มันจะยากก็เพราะคนที่ยังไม่ได้เริ่มทำนะคะ นี่90วัน ปิดฝาไว้ไม่ให้อากาศเข้านะคะ นี่ ปิดฝาให้มิดชิด แล้วก็อัตราในการใช้1 ลิตรกรองเอาแต่น้ำนะคะกากก็เอาไปใส่ปุ๋ยใส่โคนต้นไม้ได้ พอผ่านไป90วันกรองเอาแต่น้ำใช้อัตราคือ1ลิตรต่อน้ำ20ลิตรต่อน้ำเปล่านะคะท่านผู้ชม20ลิตรคือสูตรไล่แมลงอันนี้1ลิตร ก็คือขวดโค้กอะค่ะหรือจะเป็นขวดแบบนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมก็ตวงลงไป1ลิตรแล้วก็เอาไปเทผสมน้ำ20ลิตรแล้วไปฉีดพ่นหรือรดราดนะคะทุกๆ7วัน ทั้งบำรุงผักทั้งไล่แมลงไล่เพลี้ยไล่หนอนต่างๆได้หมดเลยค่ะสูตรนี้ คือถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม เล็กบอกหมดแล้วนะวิธีการทำและก็ทำให้ดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้นะถ้าเล็กว่างเล็กก็จะมาตอบให้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะไปแล้วขอบคุณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ